ผมนึกถึงคนมากมาย ที่ได้ผลประโยชน์จากความรวยของผม ผู้คนเหล่านั้นทำให้ผมมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ มันดีขึ้น เพื่อผมจะได้คล่องตัวในการใช้ชีวิตนำไปลงทุนคือความสุขที่เราจะมีร่วมกัน มันก็จะเกิดพลังหมุนเวียน ความรวยของเราก็คือสุขภาพที่ดี ถ้าเราไม่จำกัดว่าความรวยเนี่ยมันหมายถึงเงินอย่างเดียว แต่ก็ลองคิดต่อไปนะครับว่า ถ้าเราป่วยขึ้นมาเราใช้เงินไหมฮะ เราก็ใช้เงิน แต่เงินที่เราใช้ไปตัวเราอยู่ไหนครับ ตัวเราอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วเราก็จมอยู่บนเตียง เราใช้เงินไหมครับ ใช้เงิน เราหาเงินมา ไม่ว่าจะรู้สึกว่าสบายหรือลำบาก แต่ถ้าเราลืมนึกถึงไปว่าความรวยคือสุขภาพด้วย และจริงๆเนี่ย มันคือหัวใจสำคัญเลยนะสุขภาพเนี่ย ถ้าเรามีสุขภาพที่แย่เงินคุณก็หมดไปกับสุขภาพที่แย่ โอกาสที่คุณจะหาเงินหาทองจากสุขภาพที่แย่มันก็อ่อนกำลังลง เดินไปไม่กี่ก้าวมันก็เหนื่อย มันก็ทำอะไรไม่ได้นี่คือความขาดแคลน ดังนั้นเราก็เติมเข้าไปเห็นไหม สุขภาพที่ดีกลิ่นไอความสุข แล้วเดี๋ยวเงินมันก็จะมาจากตรงนั้นเนี่ย ตรงไหนตรงที่เราเห็นคุณค่าของ สุขภาพ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำ fasting แบบ ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งแต่ออกจาก Super VIP มา โห ผมมีคิวโค้ชส่วนตัวแบบ แทบจะทุกวันฮะ บางวันซ้อนสอง เมื่อคืนนี้โค้ชตุ๊กตาบอกเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมหลังจากที่พี่สอนพี่ไลฟ์พี่ถึงนอนหมดแรง เพราะเธอก็แบบหมดแรงเมื่อคืนเธอก็สอนด้วยเนาะในคอร์สยานอย่างรู้เนี่ยโค้ชตุ๊กตาบอกว่า เวลาไลฟ์ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยกับเวลาที่สอนในคอร์สเนี่ย พลังงานไม่เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าใช่มันไม่เหมือนกัน ความตั้งใจ การเลือกพลังงานมันจะเข้มข้น แล้วเวลาที่เราอยู่ในสนามพลังงานที่มันตั้งใจ ต่างคนต่างเลือกกันและกัน มันเข้มข้น เหมือนคุณเลือกคู่ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ไงคุณก็ต้องโฟกัสคุณก็ตั้งใจเพราะคุณจะมองไปถึงอนาคตระยะยาวที่อยู่ด้วยกัน แต่เพื่อนที่เจอกันเนี่ย มันคุยเรื่องอะไรสัพเพเหระไปก็ได้ แต่ถ้าเราตั้งใจจะเลือกคู่ชีวิตมันต้องดูมากกว่านั้น มันอาจจะเริ่มต้นจากเพื่อนมันพัฒนาไปสู่จุดนั้น เหมือนเรา take course กันเนี่ย ต่างคนต่างเลือกกัน เราก็จะมีความสุขไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกัน แนวทางผมก็คือสำเร็จไปด้วยกัน นะคอร์สพลังคำพูดแล้วก็ต่อยอดมาถึงญาณหยั่งรู้2คอร์สเนี่ยมันเกี่ยวพันแบบสุดๆเลยนะฮะผมก็มองว่าโอเคช่วงปลายปีพลังงานก็ดี ถ้าใครอยากจะตื่นรู้การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่วงนี้ โอ้โหสำคัญมาก ดังนั้นผมก็ต้องเคี่ยวในการที่จะเป็นภาชนะในการรองรับพลังงาน ให้พวกเราเห็นความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง นี่คือแนวทางของผม ความศักดิ์สิทธิ์คืออะไร คือ คิดได้อะ คิดได้เร็วก็รวยเร็ว คิดได้ช้าก็ช้าหน่อย <laughs> สภาวะคิดได้หรือปิ๊งแวบเนี่ยมันคือเรื่องของตระหนักรู้แล้วก็ปัญญา